ครับอยู่กับอุ่มเอเลวันนะครับพี่น้องเมื่อนี้
ส่งยังส่งยัง
สั่งบิวตี้ชาแนล
เปลี่ยนซื้อมาแล้ว
นะครับ พี่เวียดซื้อไหมหรอวะ
ไอ้เปลี่ยนให้
นี่ครับพี่น้อง เรียกของขึ้นสูงเลย หลังจากห่างหายกันไปโดน ทำงานครับ
มึงว่ายังบอกอยู่เลย
ฮะ มื่อนี้มาแพ็คของ
ห้าหายโดนทำไร
โอ้ปีนึงอ่ะ
ฮะ
ปีนึงนี่เลีย
เฮ็ดหยังมาปีหนึ่งบ่ลงคลิป ฮะ
จ้าคือกันขึ้นบ่ออก
ครับผมครับ
นะครับพี่ชายครับ เมื่อยเป็นได้เมื่อยวะ
ห่วยเมื่อมันเนี่ยซีมือ
เออแทบ
ห้องฉากแตก
ตอนกับใจใจสู้ใจสู้
สู้ครับสู้เพื่ออ่าทีมงานของเราแสงทองไปเรียนนะครับผมก่อสู่คุยบ้านนะครับ
สู้สู้ ครับผม เมื่อกี้แหละพี่น้อง เมื่อกี้กันนะ
comeback กลับมาแล้วบอกไปหน่อยนะ comeback กลับมาแล้วจะถ่ายคลิปซุมือบอกไปหน่อยเนี่ยสัญญาว่าไว้ถ่ายคลิปลงซุมือ
กลับมาแล้วครับ จะไปสัญญาจะ ลงคลิปไปเบิ่ง
ซุมือครับผมเอ่อถ่ายสีถ่ายของถ่ายเมียน้ำ
ซุมือ พยายามพยายามที่ ครับผม
ย่ำย่ำเมียบ้านซ้อมกับถ่ายเมียน้ำ
ครับผม
เห็นป่ะ
<laughs> อันนี้
เอามันเบิ่งมันมันเบิ่งแล้วใดมองใดหอดจังหน้าที่อ่ะนี่
เบิ่งไอ้ไอ้กล่องนี้หน่อย นี่เด้นี่ไงที่เนี่ยกลางกลางอืม
โอ้ข้างล่างบ่ โอ้ เฮ้ยใช่สองแง่ไปได้นี่สองแง่มัน ถ่ายสองแง่ไปเลย
เนี่ยเป็นหนังนี่นี่นี่
สวัสดีครับ
บนโลกคลิปมาปีหนึ่งแล้วสามร้อยห้าสิบสี่วัน
ปี ปี ปีหนึ่งไอ้เนี่ยปีหนึ่งไอ้เนี่ย
เคยบอกเคยเคยบอกอยู่ด้วยตอนนั้น
อ่า
เออ
เด็ดรอบนึง
ไอ้บอกว่าบ่ายลงเสมอบ่ายเด้อแล้วจะบอกที่ลงไม่แย่งเจ้านะ
บันนี้บันนี้คนเบิ่งหลาย
เออ
คนเบิ่งหลายโหด
ไม่เศร้าบอกว่า ว่าแม่ดอกไอ้
คนเบิ่งไลฟ์หมดเหรอ
ไอ้ตะกี้เมียบอกเห็ดแม่นว่าบิวตี้เห็ด
เมียเมียเฮ็ดเมียเฮ็ด
แม่นว่าพออุ้มประเด็นเนาะ
แต่ตอนนี้ยัง บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดอายกล้องพร้อม
วันนี้ก็เลยบอกน้องว่าให้เฮ็ดนะพี่น้องเออเฮ็ดเฮ็ดลงใช้ลงมือละให้เอฟ
อืม
ซี ได้เบิ่งเนาะ
ครับโทรศัพท์มันก็มันช้าบ่มันโหลดไป
เออบ่มาหยังบ่หยังสากก็บ่มาหยังสากก็ว่าจะลงได้เห็นว่าล่ะ
มื้อมื้อนี้เดี๋ยวจะกล้องล่ะมื้อนี้
หึ
มื้อนี้จะกล้องล่ะ
ห่วย สามสี่พันหมดแล้วเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเดือน
มื้อนี้คันคันของของบ่เบิดก่อนแล้วแน่นอนบ่
แล้วแน่นอนของเอาเบิดก่อน
อืม มื้อนี้ล่ะพี่น้องข้างหลังมื้อนี้ล่ะ
ไปกัน
อันนี้ที่ถือเอาไว้ถือไว้ข้างในนี่บ่เป็นหยังเด้
ทีมงานเอาไปใส่เบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งทีมงานนี่แหละให้เรายิงเขา
เขากินเขาอยู่ไทยมั้ย
ไปเบิ่ง
นี่ครับพ่อลุง
ครับผม
ได้ได้หยังกินแลงพ่อลุง
นี่ละ <coughs> กินแล้วบ่ข้าวแรง
โอ้กินกินก๋วยจั๊บเลยนั่นแพ้ก๋วยจั๊บกินก๋วยจั๊บ
บ่ <laughs> เออ
แซ่บแซ่บ
ไม่ใช่ไรแพ็คเป็นตะแล้วว่ามื้อนี้
กะคันคันของบ่เบิดก็น่าจะแล้วอยู่เด้
โอ
มัน้ ที่เลี้ยงไว้ข้างในนี่นี่ข้างในนี่
อุ้ยเต็มเลยเนาะครับเนาะเต็มเลย
มัน มันบ่ย้านฝนนะคันเอาไว้นอก
โอ้
คันได้เอาไว้นอกแล้วนี่คือสิดีกว่านี้อยู่
เออ
ก็เลยติดน้ำฝนนี่แหละ
อืมค่าค่าฝนมามันเอาบ่ทัน
แล้วนี่ก็ได้สองพันแล้วเด้แล้วอีกสองพันกว่าก็เบิดแล้วเด้
บ่
แม่นครับหมื่นได้ได้หมื่นเท่าไหร่หมื่นหมื่นหมื่นสามแล้ว
หมื่นสามแล้วบ่อืม
หมื่นสามแล้วอีกสองพันยังนี่
มื้อนี้ก็จัดส่งไป สี่พัน กล่องแล้วครับมื้อนี้ก็มี
สี่พันกว่า
อ่า สี่พัน กว่าอยู่บ่
สี่พันกว่าอยู่เด้
บ่ <laughs> เต็มรถนะครับเต็มรถหกล้อใหญ่เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้
สี่พันกว่า แล้วนี่ก็สองก็สองพัน
นี่เที่ยวที่ทีมงานเพิ่นสินอนนี่มาเป็น ไว้เต็มเลยนะครับห้องนี้เนาะครับเนาะเออเต็มเลยล่ะเที่ยวเพิ่นสินอน
แม่น บ้านนี้บ่มีฮอดหม้องสิแพ็กเด้อบาดนี้ <laughs> เต็มก็คันคันบ่ออก
บ่ เออมันแน่นไปเลยเนาะ
แม่น
ที่ที่มันก็บ่ได้กว้างปานใดนะครับ ประมาณห้าเมตรนะครับ ประมาณห้าเมตร
ลงรถผู้ใหญ่บ้าน
เออ
ลงรถบอสพี่น้อง
รถจอดได้สองคันนะครับรถเก๋ง
เพิ่นออกแบบลงรถมีฮอดแอร์
เออ
แน่นอนอีหลี
<laughs> ใส่แอร์
โหดแอร์
บ่
แอร์ตกไงนึงพุ่นน่ะ
โอ้
ลงลงรถติดแอร์เนาะ
เออ ก่อนที่อันนี้ก็ต้องเปิดแอร์ให้รถก่อนเด้มันจังอากาศจังเย็น
ครับ
นี่ครับ
ไปเบิ่งไปเบิ่งคนกินข้าวกันบัดนี้
เออไปเบิ่งเบิ่งไป
พี่น้อง บรรยากาศกินข้าวยามแลง พักเบรก เฮ็ดหยังแม่ต้อย
โอ้มาเลยมาแล้ว
แก้วน้ำซื่อๆดักสวัสดีจ้า
อืม
แก้วน้ำ
แม่เตี้ยพี่เตี้ย
ยายาอุ้มดี
ว่าสิเกียงบ่เกียงดอกซั่น
ยาได้อุ้มดีแก้วน้ำกินนมกินนม
แก้วน้ำโอ้น้ำปั่นน้ำปั่น ในครัวของเราพี่น้อง
ไปสั่งซื้อช่องให้โอ้ลูกทำไมล่ะ
มาเด้อ มาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
โอ้
ยังพยาปากขาด
เอา
ถึงไงเนาะ
โอ้ยมีแต่สิงมีแต่สิงตัวนี้
แค่กล้องอะไรเดียว
สวัสดีค่ะกล้องไงเร็ว
ดำ
สวัสดี สวัสดีค่ะพี่สาว
โอ้ สอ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 
ไม่ต้องบอก
สอเป็นสอสอเว้ย
ไม่ต้องกินฮอดลูกบอก
นี่ยังกินเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ต้มไก่
ช่องไหนนี่
ช่อง Beauty Channel
โอ้บิวตี้ชา
เอ้า
ปีปีนึงแล้ว ปีนึงแล้ว
ที่เปลี่ยนซื้อมายังก่อน
เดี๋ยวคิดก่อน
อุ้มลุ่มบ่
อุ้มลุ่มบ่
อุ้มลุ่ม
อันนี้แม่แอนนะครับเด้อ
แซ่บมา
ชาแนล
แอนแอน
กินเขา
แซ่บบ่แม่
แซ่บมาก
แซ่บมากบ่ได้กินข้าวจักมื้อล่ะ
ต่อก็ไม่เกี่ยวอะไรกิน อุ่นแม่ต้อมมาแม่ต้อมมาหาลูก
มื้อนี้มัน อันนี้ อันนี้แม่เย้านะครับเด้อ
สวัสดีค่ะ
อันนี้แม่ติ๊กครับผม
คนพัดปลากระป๋องอยู่บัวพัดปลากระป๋องมามา
อืม มีแต่เนี่ยแซ่บๆเลยนี่
เนาะอันต้มไก่ แอดมินที่สาวที่สุด สาวสวยที่สุดในบริษัท
บรรยากาศของเราครับ
แอดมินสาวสวย
ข้างยางไปเลย
ได้ยังไงให้นางตำเจียวบ่
ไอ้กำลังจะผัดปลาฟองเมีย
โอ้
ตามพี่กันผัดปลาฟองกระเพาะปลาฟอง
พ่อพ่อบ้านที่ดี
เออกระเพาะปลาฟอง ยุคนี้มันต้อง
ยังยาย
ให้ได้กินเมีย
ไม่ได้กินในเมีย แน่นอนเลย
มาใกล้ๆมาใกล้
พี่เขาตาก็อยู่ <laughs> สู้ไม่ไกล
เดี๋ยวล้างโคกนะ
โอ้ล้างโคกก่อน บรรยากาศก็จะไปสิครับ
มันถ่ายเยี่ยมมัน
ปีนึงเนาะ
ถ่ายเยี่ยมมัน
ปีนึงแล้วพี่น้องไปลง
หน่วยด่ามันตัวแม่เป็น
เดี๋ยวเราจะไปดู
แม่แต่ตั้งสี่แล้ว
เหลือสองรางวัลพี่น้องรถจักรยานไฟฟ้า หายไปเหลือสองรางวัล บ่ฮู้ว่าสิไปตกไสน้อบัดนี้เนาะ สองรางวัล สีเดียวกันอยู่บ่วะนี่โอ้สีม่วง สีม่วงกับสีแดง เอามีถังน้ำแข็ง น้ำแข็งเต็มเลยไปเช้า นี่ครับบรรยากาศ ปกติ ปกติเฮาสิเอาลังมาไว้นี่สินี่ ฝนตกพี่น้องฝนตกแบบแห้งเลยพายุเข้า พายุเข้าแล้วก็ มันลมลมแบบ แห้งอีหลีอะ ก็เลยได้เลี้ยงไว้ในหม้องเราแพ็ค เทิร์นขึ้นจนสุดเลย ได้นี่ประมาณนี้สองพันกว่ากล่องแล้ว คันฝนบ่ตกมื้อแลงก็สิได้มา ไว้เรียงไว้หม้องเก่าอยู่ เพราะมันบ่มีหม้องแพ็คแล้วพี่น้อง
ร้อย ร้อยหกสิบ
พี่น้องหลังจากเฮาห่างหายไปโดนเฮาก็มาถ่ายคลิปคร่าวๆ
นะใครกิน
คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆก่อนอีพีแรก
ใครกินปลาขาวดิ ไปเอาไปเอาไป
อี พี แรก
เอาปลาขาวมาไหน
เออปลาขาวปลาขาวอยู่
มาหลาบเลย
ว่าปลาขาวเป็นตัวแนวใดไอ้
ฮะ
ปลาขาวเป็นตัวแนวใด
หน่วยถามเพื่อนแล้วมัน ลาบแล้วละ
<laughs> บ่รู้จัก บ่เคยเห็นปลาขาวกัน
ที่นี่ก็บอกน้องว่ามันนี่ก็ ต่อไปนี่ก็คือสิกลับมาถ่ายคลิปไปลงเบิ้งคู่มือบอกน้องฝากดูด้วยฝากไอ้
ครับผม ก็สิพยายาม
ฝากเบิ้งแน่
สิพยายามเฮ็ดให้มัน ถ่ายลงซุมื้อให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้อง
จะมีคลิปลงในช่องทุกวันหน่อย
ครับ ลง YouTube ไปก่อน <laughs>
เดี๋ยวเพจกำลังสร้าง
เพจกำลังสร้าง
อ่า
เฟซ เฟซบุ๊กมีปัญหาอยู่
อ่า
ก็เลย
สิฟังไหมสิสร้างเพจขึ้นมาอ่า
บ่ทันได้แม่นครับ
โอเค
เอาล่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าว่าจะได้ ไปถ่ายอยู่ไสจั่งใดก็ฝากติดตามช่อง Beauty Channel นี่เด้อครับพี่น้องเด้อกับช่องช่องหยังก็
โอยาวชาแนล
โอ๊ตเยา Channel Family อิหยังก็
โอยาวแฟมิลี่แฟนเพจมีเพจเนาะ
อันนี้ อันนี้มีเพจเพจแม่นบ่นี่
อืมเพจเนาะ
ก็ฝากกันโอ๊ตเยา Family Fanpage กับอัน
รอยังไง
<laughs> ช่องบ่าวนอนหน้านำเด้อครับ
มองว่านอนไหมคุณมือว่านอนนั่นนอนอยู่
<laughs> นอน นอนหยังนอนกูเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เอาล่ะพี่น้อง เจอกันในคลิปหน้า
เพจวัน
สำหรับคลิปนี้ก็
กดไลค์กดแชร์ด้วย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย